สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาก็อยู่ร้านข้าวปุ้นค่ะมื้อนี้อีนันชาแนลพามากินข้าวปุ้น นี่บีบแบบสูตรโบราณ พอกำลังเอาขึ้นขายาง เขาเอิ้นว่าอีหยังนี่คะพ่อแนวบีบเลยค่ะ
อันนี้เนี่ยบีบบอก
แม่นค่ะ
ห้องบีบเป็นครับ
ห้อง
ห้องบีบข้าวปุ้นครับเพราะว่าใส่แบบแบบทุ่นแรงเนี่ยนะครับยังไม่ได้ออกแห้งหลาย คือแต่ก่อนมันใส่แบบเฟือนน่ะนะแบบ เป็นผ่านะครับมันได้ออกแห้งหลายเนี่ยนี่มันก็บ่ได้ออกแห้งหลายครับ ทุ่นแรงแต่ของ
โอ้ยเบิ่งค่ะว่าแม่นสาก
ครับ ครับ ครับแบบนี้ก็บ่ได้ออกแห้งหลาย
พ่อก็ค่อยๆกดลงไปแม่นบ่คะ
ครับผม
นี่คือบีบข้าวปุ้นค่ะ แบบวิถีชาวบ้านบ่ได้ใส่เครื่องใส่หยัง
ครับ
สดสด
นี่ เป็นเตา
เอาใส่ฟืน
กำลังคือเขามาเบิ่งคือกันอยู่เดี๋ยว
เตาใส่ฟืน
เวลาเวลามันมันสุกมันสิลอยขึ้นมานี่ครับ
อ๋อ ข้าวปุ้นนี่เฮาเบิ่งสุกบ่สุกนี่คือเบิ่งตอนมันลอยนะคะ
เบื้องต้นมันลอยขึ้น
พ่อบอก อันไม้พายนี่พ่อสิเอามาเฮ็ดหยังคะเนี่ย
เอา เฮ็ดให้น้ำวนมันจังเสียนมันจังบ่บ่กองครับ
อืม หม้อที่พ่อใส่นี่ขนาดใดคะ
มันอันขนาดที่ได้ว่าอยู่
ขนาด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดไว้ ก็คือว่าง่ายๆคือกลมันลึก
ครับ
ให้ให้เส้นมันยาวๆลงไป นี่พ่อก็สิเอาสวิงมาล่อตาค่ะ
ผมเห็นแต่อะไรผมกำลังเคยเห็นว่าสีมันเป็นยังไง
ครับ
ไม่เคยเบิ่ง
พี่เพิ่นคนบ้านป่าค่ะเพิ่นบ่ฮู้ค่ะพ่อ <laughs>
คนบ้านป่าสมควรต้องฮู้
แม่นบ่
แต่ป่านมันบ่มีเนาะ
นี่มันลอยขึ้นมาแล้วค่ะ
มันลอยขึ้นมาคือมันมันสุกแล้วครับเวลามันลอยขึ้นมา
มันลอยขึ้นมา
ผู้ประหลาด
จ้าแม่ตำปูปลาร้าจ้านี่ เอาเอาเอาแบบกินเลนได้ค่ะ แบบบ่เผ็ดมาก นี่คือคุณแม่คนสวยของคุณพ่อนะคะ เฮ็ดกับภรรยาสองคนค่ะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าในงานอยู่เลย
หนูขอเขาไปตรงนี้เลยปะคะ
ประมาณครับ
นี่พ่อกระเจียวมาล้างน้ำค่ะ เป็นหยังคือต้องล้างน้ำคะพ่อ
ล้างเพื่อว่าให้มันเย็นบ่ให้มันเมื่อครับ
อืมบ่ให้มันเมือก
ครับเฮ็ดให้มันเย็นนำ มันก็สิบ่เมื่อ
พ่อขายมาจักปีเหรอคะ
ห่วยบ่มันเสียยี่สิบแล้วบ่ลูกเอ้ย
ยี่สิบปี ยี่สิบห้าปีแล้วนะคะ แปลว่าพ่อเฮ็ดตั้งแต่เป็นหนุ่มพู้นติสันขาแม่นบ่คะ
เฮ็ดตั้งแต่พุ่นแล้วตั้งแต่เป็นหนุ่มตั้งแต่ได้สักปีได้ตั้งแต่ได้ สี่สิบพุ่นละสามสิบสี่สิบนี่แหละ
สี่สิบสามสิบปี แปลว่าพ่อกับแม่นี่แต่งงานกันมานานแล้วแม่นบ่คะ
ห่วยแต่งงานนี่
ป๊าด รักนิรันดร์ค่ะ แต่งแต่ปีสองหก พ่อก็สิมีผักใส่ตะกร้าไว้
ครับ
พ่อจะเฮ็ดจั่งใดคะบัดนี้
มันเสียวพักจะลวกตัวนี้ก็จังสิใส่ ใส่ให้
นี่เอาลงนี้เลยบ่คะ
ครับผม
เวลาเฮาบีบข้าวปุ้นมันก็สิบ่เป็นหยังแม่นบ่คะ
มันบ่เป็นหยังครับ คือคุมื้อเป็นจั่งใดบุนี่จั่งลวกผักกับข้าวปุ้นหม้อเดียวกันได้ครับ แต่ก่อนเพิ่นก็บ่กล้าลวกแหละคุมื้อมันลวกกันได้ ผู้เฒ่าบ่มีงานลูกผู้เฒ่าบ่มีงาน
พ่อคะ
ครับ
แอบถามนิดนึงได้บ่คะ
ฮะ
แอบถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงได้บ่คะ
ถามจั่งใดล่ะ
แม่แม่ตั้งแต่เป็นสาวนี่งามระดับใดค่ะเปรียบกับดาราสมัยสมัยนี้
โอ้ยบ่บ่มีระดับตกระดับเบิดนั่นล่ะ
พ่อมักอีหยังในโตของผู้หญิงคนนี้คะ
จักสิว่ามักหยังเด้อบาดนี้เด้อของแนวมันบ่ได้คุยกันลูกเอ๋ยพ่อกับแม่แต่งงานกันแต่งแบบจั่งใดล่ะส่งส่งแต่งงาน
พ่อแม่หาให้บ่คะพ่อหรือว่าจังใด
เนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นหาให้ครับ
โอ้สมัยตะกี้เป็นแบบคุมถุงชนเนาะเขาเอิ้น
ครับ ผู้เฒ่าหาให้ผู้เฒ่าหา
ปาดขนาดผู้เฒ่าหาให้แบบคุมถุงส้นได้นี่อยู่นำกันมาตั้งแต่ปีสองหกหัวจักปีแล้วคะพ่อ
อ่าจักปีล่ะสองหกปีนี่ก็หกสี่ลูกเอ้ย
ปาด
จักสิว่าส่งไหนล่ะลูก
สามสิบเก้าปีตอนพ่อแต่งงานอายุจักปีคะ
พอประมาณอายุยี่สิบยี่สิบหก
ยี่สิบหกสังเกตเบิ่งเด้อว่าแม่เป็นคนความจำดีนะคะคือผู้หญิงเฮานี่จำทุกเรื่องราวทุกวันสำคัญในชีวิตค่ะผู้หญิงจะเป็นอย่างนี้ทุกคนทุกคู่นะคะผู้ชายสิแบบอ้ำๆอึ้งๆตัวแบบจำบ่ได้นั่นนะจำได้แน่บ่ได้แน่แม่นบ่เนาะแม่นบ่เนาะคืออยู่ถ้าตอบผิดก็ย้านเมียหายนะคะแต่ว่าผู้หญิงเฮาทุกคนค่ะความจำดีเอาพ่อบ่ทันตอบอยู่ค่ะพ่อมักอีหยังในโตของผู้หญิงคนนี้ที่สุดตั้งแต่อยู่นำกันมาสามสิบกว่าปีนี่
โอ้ยจักสิว่ามักหยังล่ะลูกของแนวบ่มีแนวว่าจั่งใดของอยู่นำกันก็อยู่ไปซื่อๆนี่ติล่ะลูกเอ้ยอยู่แบบแบบง่ายๆเรียบๆซื่อๆนี่นะ
ถ้าให้ย่องเมียนี่พ่อสิย่องย่องเมียว่าจังไดคะอันความดีนี่
จักแหล้วลูกเอ้ยบ่มีหม้องสิญ้องกันน่ะล่ะ
ไปว่าดีสมองมันบ่คะพ่อ
ก็มีมีดีมีบ่ดีนั่นล่ะ
แม่ละหัวละ
เออเราหัวติล่ะแม่
แม่ แม่พอใจแม่พอใจไปไปหาแม่บ้างนะคะเดี๋ยวไปทำทำแม่บ้างค่ะขอบคุณพ่อนะจ๊ะแม่คะแม่มักอีหยังในตัวของผู้ชายคนนี้คะแม่ลูกเขินแม่เขิน ตั้งแต่ปีสองหกจนฮอดปีหกสี่
อ่า จักสิให้แม่ตอบจั่งใดเนาะ หนึ่ง แกเป็นคนแบบว่าบ่มีปัญหาหยัง อืม
บ่เคยมีหยังให้แม่หนักใจ
แล้วก็แม่น บ่มีค่ะ แล้วแกเฮ็ดนำลูกนำเมียดีเบิด
เรื่องมือที่สามบ่เคยมี
อ่า บ่มีค่ะแม่นยุให้เลาก็บ่
บ่มี
บ่เล่นค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
อา แนะนำให้เลาก็บ่เล่นนะค่ะ
โอ้ยขนาดคุ้มถุงส้นขนาดบ่ได้มักได้นี่พ่อเนาะ
<laughs>
ขนาดบ่ได้เลือกเองได้นี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ ก็มันก็เป็นอยู่กับบุคคลค่ะ เพราะว่าแกเป็นคนที่ว่าบ่มักเล่นบ่มักอิหยังเลยนั่นนะค่ะ
พ่อกินเหล้ากินเบียร์บ่คะ
ก็กินเป็นบางโอกาสค่ะยามเทศกาล
แต่ก็บ่แม่นสามะเลเทเมาแม่นบ่คะ
บ่ค่ะ
การพนันพ่อเล่นบ่คะ
เวลาไปงานไปหยังจั่งซี้ก็มีแหน่ หมู่เขาเล่นก็เล่นเป็นหมู่เขาจั่งซี้นะค่ะ
โอ้ประมาณว่างานศพมีไฮลงไฮโลจั่งซี้แม่นบ่คะ
แม่นค่ะจะให้เลาไปเล่นไอ้ เลาก็บ่ไปค่ะ
อืมแต่บ่แม่นว่าพวกบ้าผีพนัน
จะไปเล่นคือหมู่เขาไปน่ะ บ่ บ่ บ่ค่ะ บ่มีค่ะแบบนั้น คือเราไปงานเราก็เล่นเป็นหมู่ ไข่ข้าวค่ะลูก
แม่มีลูกจักคนคะ
สามค่ะ
เป็นข้าราชการเบิดเลยบ่คะ
เป็นข้าราชการผู้หนึ่ง ผู้สองนั่นยัง ผู้สองอาจจะล้มเหลวน่ะค่ะ ผู้ที่สามนี่ก็เรียน เรียนครูมาจบปริญญาโท
โอ
รอ้สอบ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
บีบข้าวปุ้นส่งลูกเรียนลูกได้ดีซุคนนะคะข้าราชการ
คนโตเป็นครู ลูกสาวคนโตน่ะเป็นครู
อืม
ชำนาญการพิเศษมาได้สองสามปีแล้ว
ป๊าดนี่ล่ะเขาว่าพ่อแม่สิเป็นจั่งใดบ่สำคัญเนาะค่ะว่าแต่ลูกเต้าเขาตั้งใจก็คือไปได้
พ่อแม่พ่อแม่สิลำบากแค่ใดก็บ่ได้สนใจค่ะ ขอให้ลูกได้สบาย คือ คือชีวิตของผู้เฒ่าสองคนนี้ คิดแค่นี้
<laughs>
แล้วก็เลี้ยงหลานอยู่สี่คนค่ะเดี๋ยวนี้
ป๊า ดเอาเวลาใดไปเลี้ยงหลานคะแม่
ก็นี่ล่ะค่ะ เวลาเลี้ยงค่ะ
บีบ บีบข้าวปุ้นจนว่า
ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านค่ะ
อยู่ในบ้านนะคะ
แม่น
นี่
บ่ได้ออกไปไส ช่วงโควิดนี่ก็แฮ่งบ่ได้ไปไสเลย
ในบ้านแม่ติดกระจกนี่ติดแอร์แม่นบ่คะ
ติดแอร์ค่ะ
ว้าวขอบคุณคุณแม่คนสวยจ้า
แม่ก็จั่งซี้ล่ะลูกค่ะ <laughs>
รักนิรันดร์นะคะคู่นี้รักนิรันดร์เขาถามไปพ่อกับแม่ก็ยิ
นี่แหละสูตรสูตรผู้เฒ่าก็ได้ฮักกันอยู่นำกันลูกเอ้ย
้มไป <laughs> โอ้ยนี่นี่ขนาดบ่ได้เลือกเองนะนี่
ไผถามก็ตอบคำเก่าครับไผถามก็ตอบได้แต่คำเก่า
ขนาดบ่ได้เลือกเองเด้อนี่คุ้มถุงส้นคักๆ
อยู่อยู่นำกันแบบบ่ได้ฮักบ่ได้แพงกันก็อยู่ไปจั่งซี้แหล้วเนาะ
บ่ได้ ชนหรอกค่ะ คือเราแบบว่าเรา เราพอเอา เออ เราพอคิดว่าอยู่นำกันได้เราก็เอา เราก็ตกลงแค่นั้นเอง
แบบทรงจั่งใดล่ะทรงแบบ
ให้เอา ให้แต่งเราก็แต่ง
ง่ายๆนั่นน่ะ
พ่อแม่บ่ให้แต่งเราก็คือบ่ได้แต่ง
อื
แค่นั้นแหละ
ค่ะ
สิว่าเลือก
ต่อความเก่าพ่อต่อความเก่าค่ะ
คันสิว่าเลือกเองก็บ่แม่นคันสิว่าผู้เฒ่าคุ้มชุมชนก็บ่แม่นเพิ่นว่าพอเอาได้บ่เอาได้ก็เอาก็ว่า
<laughs> พุท พ่อเอาไหนบ่ โอเค
คือของงามครับบ่ครับ
อืม ไปฟังเสียงโคกก่อน
เอาทุกซอกทุกมุมเลยเนาะ
อ่ะ ห่วยเอาพูดพูดทั้งบ้านเบิ่งปุ๊บน้ำลายแตกสัวสัวเลยได้แม่
อ่ะ
อุ้ยผู้นางอ่า
ยั่วยั่วยั่ว
ยั่วยั่วยั่วหนูนี่นะตอนนี้ <laughs>
อยู่บ้านไหนลูก
ดื้อเด่นนี่แหละค่ะหอค่ะ
เห็นตั้งแต่ช่วงก่อนๆนะครับอันนั้นครับนักศึกษาของอันนั้น
ลูกค้าก็ค่ะ
ของราชภัฏได้เนาะเคยเนาะเพิ่นมาขอถ่ายนี่เนาะ
ราชภัฏของมออุบลมากเลยค่ะ
เออ
วิถีชีวิตค่ะ คนบ้านเฮา ขายข้าวปุ้นแบบ แบบโบราณเนาะเขาเขาเอิ้น
เขาเรียกว่าอะไรนะ
บ่ได้ใส่เครื่องใส่หยัง
อ่า ปริญญา ยังก็เฮ้ยไง ลูกลูกเรียนจบปริญญาไอ้ตำบักฮุง
อ่า
ส่งลูกเรียนด้วย ตำบักฮุงนี่แหละ
อ่า
เนาะ
ออกทางมาหาร้านแม่นี่สักนิดหนึ่งได้บ่คะ
พิกัดโรงเรียนแขมเจริญ
อ่าปักหมุดมาโรงเรียนแขมเจริญแม่นบ่คะ
โรงเรียน ค่ะปักหมุดโรงเรียนบ้านแขมเจริญ
เราถามหาซื้อร้านข้าวปุ้นซื้อหยังคะแม่
ร้านข้าวปุ้นแม่บัว
ร้านข้าวปุ้นแม่บัว
แม่บัวข้าวปุ้นชาวค่ะ
แม่บัวข้าวปุ้นซาวนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้นะคะ ในวิดีโอที่ขึ้นด้านบนนี้เลยค่ะ
คุณอะไรคะยูเฟิร์นเหรอขอบคุณมากค่ะ
มาโลดเด้อพี่น้องเด้อถามหาแม่ยายบัวเด้อค่ะเด้ออันถ้าให้เอิ้นซื้อพ่อซื้อหยังคะ
แม่ ชื่อร้านจากแม่บัวครูเพ
อยู่ปอทองครับ
พ่อทอง
น
ครับ
จ้า
ถามหาพ่อใหญ่ทองกับแม่ยายบัวโลดเด้อค่ะเด้อข้าวปุ้นซาว
ร้าน ถามแค่ร้านร้านส้มตำครูเพนข้าวปุ้นซาวครูเพนก็รู้
ปุ้นซาวครูเพน
ค่ะ ข้าวปุ้นซาวครูเพนบ้านแขม
แซ่บอีหลีค่ะอยู่นี่
ยังไม่ได้กินจ้อย
หนูมาประจำ
<laughs> เห็น
<laughs> หนูมาประจำ
จำได้อยู่
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เพราะว่าผู้ทายก็สิไปกินข้าวปุ้นคือกันค่ะ น้ำลายเฮียค่ะตำบักหุ่ง <laughs> น้ำลายซอแหละค่ะ ขอบคุณคุณแม่คนสวยกับคุณพ่อด้วยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รักกันยืนยาวนะคะ
ค่ะ <laughs>